กอก็ยังได้นะครับ การปลูกอ้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลูกครั้งเดียวนะครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เราจะพากันมาปลูกอ้อยนะครับ โดยที่เรามีพันธุ์อ้อยสุพรรณ50อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือจำนวนนี้นะครับ <coughs> คือเราจะเริ่มปลูกไปเรื่อยๆนะครับ อ้อยไม่จำเป็นต้องปลูกครั้งเดียวนะครับ เพราะว่า ธุรกิจของเราหรือว่างานของเราก็คือคั้นน้ำอ้อยขายนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกทีละแปลง ปลูกทีละ5 กอ 10 กอก็ยังได้นะครับ การปลูกอ้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลูกครั้งเดียวนะครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับ วันนี้เรามีคนงานนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
วันนี้เราจะมาปลูกอ้อยกันนะครับ
คนงานของเรานะครับ <coughs> ก็เราก็จะทำเป็นร่องไปนะครับทำเป็นร่องไปจนถึงตรงนู้นนะครับ ทำเป็นร่องไปจนถึงตรงนู้นนะครับ แล้วเราก็จะมาขุดเป็นหลุมเล็กๆนะครับ หลุมเล็กๆตรงนี้นะครับ หลุมเล็กๆตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ เราก็เอาอ้อยวาง ผมว่าจะวาง2ท่อนนะครับ วางประกบกันอย่างนี้นะครับ คือมันก็ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่า ก็จะวางไปตามแนวนะครับ วางไปตามแนวไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวิธีการปลูกอ้อยของเรานะครับ ก็ทำเป็นหลุมไว้ก่อนนะครับ คือดินตรงนี้มันจะเป็นดินที่เราปรับเปลี่ยนจากที่นานะครับ ที่นามาเป็นแปลงอ้อย คั้นน้ำของเรานะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็ ทำเป็นหลุมนิดเดียวนะครับทำเป็นหลุมนิดเดียว ทำเป็นหลุมนิดเดียวนะครับ
เอาอ้อยฝังลงไปนะ
แล้วเราก็เอาอ้อยนะครับ เอาอ้อย
ขอตายดิ
ดูอ้อยนะครับ ดูอ้อย ตรงนี้เขาจะเรียกว่าข้อตามันนะครับ ให้เอาข้อตาออกด้านข้างนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้เลยนะครับ
ขอวางด้วย
ไม่ดัน เนี่ย ข้อตาอยู่ด้านข้าง หันออกด้านข้าง อันนี้ก็ออกด้านข้าง
ฝัง
ก็ประมาณนี้ทีนี้ไม่ต้องฝังไม่ต้องฝัง ก็ประมาณนี้ พอแล้ว ต่อไป
ต่อไป
วิธีการทำก็มีแค่นี้นะครับก็คือต่อไปเราก็เอาน้ำนะครับเอาน้ำอัดเข้าไปนะครับ
น้ำปล่อยลงมานะครับ
น้ำปล่อยลงเลยนะครับ
ร่องของเราเตรียมไว้แล้ว
ลองทำอีกอันนึงที่ครับ แล้วก็เกลี่ยดินก่อน
เกลี่ยดินก่อน
เกลี่ยดินก่อนนะครับทำดินให้มัน
เรียบ
เรียบก่อน แล้วเราดูข้อตาดูยังไงครับ
ลุย
เนี่ยนะครับข้อตาอันนี้คือข้อตานะครับเราหันข้างนะครับหันข้าง นี่นะครับเพื่อที่จะให้ข้อตามันขึ้นมานะครับ
ปิด
ไม่ต้องแกะก็ได้
ข้อตา
เดี๋ยวมันก็เข้าคือเดี๋ยวมันก็ขึ้น ไหนข้อตาอยู่ตรงไหนข้อตาจะอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ อยู่ตรงนั้นแหละ
คือผมก็ดูจาก
ข้อตา
YouTube มานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็
แล้วก็เอาดินมาถมนะครับ
เอาดินถม ดินถมนิดๆหน่อยๆนะครับ
โอ
พอ้ นะครับ เดี๋ยวเราขอตัวทำก่อนนะครับทำงานก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จนะครับวันนี้
เดี๋ยวขอดีดนิ้วก่อนนะครับ